นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
Extra Safe มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เรามาเจอกันวันศุกร์ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้อยู่กับเราสองคน ผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์และคุณสุตาสุธีพิเชษพันธ์ครับ
กลับมาติดตามปัจจัยที่จะส่งผลกับการลงทุนกันต่อนะคะส่งท้ายสัปดาห์ก็จริงแต่ว่าความเคลื่อนไหวนะปัจจัยต่างประเทศรวมถึงในบ้านเราเองนะคะก็ยังคงต้องดูเลยแหละค่ะว่าจะทำให้วันนี้หุ้นไทยของเราไปต่อได้ไหมนะคะฝั่งของต่างประเทศเองอาจจะมองว่าในเรื่องของนโยบายภาษีของทรัมป์เนี่ยดูจะมีแนวทางนะคะในการที่จะเจรจาหรือว่าผ่อนปรนกันมากขึ้นนะคะทั่วโลกยังคงจับตาประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักอยู่
อืม ครับ โดยเฉพาะข่าวที่เป็นมุมมองเชิงบวกนะครับ ระหว่างสหรัฐกับ อี ยู น่าจะมีการบรรลุข้อตกลงการค้าได้ ราคาน้ำมันตลาดโลกขยับขึ้นครับ แต่ที่ปรับย่อลงก็คือราคาทองคำตลาดโลก แต่บ้านเราวันนี้บวกสวนนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขยับปรับขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ทองวันนี้บวกได้ต่อ เดี๋ยววันนี้ชวนคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วย Facebook Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนครับ เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม รวมทั้ง Settrade Club นะครับ บ้านเราเมื่อวานนี้หุ้นไทยมี rebound ขึ้นได้นะครับ มีแรงซื้อเข้ามาจากกลุ่มแบงค์ด้วยที่เริ่มทยอยประกาศผลประกอบการออกมานะครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะคะที่จะได้เห็นกันว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเป็นยังไงนะคะ
ครับ
รวมถึงอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มแบงก์ก็มีการตั้งสำรองไว้มากแล้วนะคะดังนั้นมองว่าก็จะไม่ได้รับผลกระทบที่มากนักนะคะจากการที่เศรษฐกิจปีนี้อาจจะชะลอตัวลงไป หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรได้หารือกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนหนึ่งในการหารือก็คือความร่วมมือของอาเซียนในการเจรจาการขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐ โดยไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนและเน้นการเจรจาแบบวินวินในส่วนของไทยคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังจะเดินทางไปพูดคุยกับระดับรัฐมนตรีสหรัฐในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้แต่นายกยืนยันนะคะว่าในเหตุการณ์ปกติเนี่ยสามารถที่จะยกหูคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐได้ด้วยตัวเองเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกประเทศถือว่าต่อคิวกันเลยค่ะเพื่อขอเจรจากับสหรัฐเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไปตามกระบวนการนะคะ
เรื่องของการ บวกบวกทั้งสองประเทศเราเราคิดว่าเราเป็นประเทศ ที่ที่ ต้องคุยกันอย่างเขาเรียกว่าอะไรแฟร์ๆนะคะว่าจริงแล้วเราก็ สามารถให้ประโยชน์กับเขาได้เช่นกันเขาก็ให้ประโยชน์กับเราได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุยเป็นแนวนั้นมากกว่าเพราะจริงๆแล้วไทยกับอเมริกาเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมายาวนานซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าน่าจะคุยแล้วแล้วเกิดผลดีนะคะ
ด้านธนาคารแห่งประเทศไทยได้วิเคราะห์ผลกระทบเบื้องต้นของนโยบายการค้าโลกต่อเศรษฐกิจไทยค่ะว่านโยบายการค้าของสหรัฐจะส่งมายังเศรษฐกิจไทยในหลายช่องทางหมายถึงผลกระทบที่ส่งมาไม่ว่าจะเป็นตลาดการเงินด้านการลงทุนที่ชะลอออกไปโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ส่งออกไปสหรัฐเป็นหลักอย่างอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องจักรและยานยนต์จากการได้คุยกับผู้ประกอบการนะคะบางส่วนบอกว่ารอความชัดเจนถ้าไทยถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าประเทศอื่นอาจเห็นการย้ายฐานการผลิตออกจากไทยด้วยค่ะ ส่วนด้านการส่งออกคาดว่าจะเริ่มเห็นผลกระทบชัดเจนขึ้นตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีนี้เป็นต้นไปขณะที่การแข่งขันที่จะรุนแรงขึ้นเศรษฐกิจโลกชะลอลงทางแบงก์ชาติก็ประเมินนะคะว่าผลกระทบต่อภาคการส่งออกจะเห็นผลชัดเจนเนี่ยตั้งแต่ครึ่งหลังของปีนี้และจะชัดเจนขึ้นในปี หกเก้า ด้วยแต่จะไม่กระทบรุนแรงกับภาคส่งออกโดยรวมเมื่อเทียบกับช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมาตรการทาริฟจะส่งผลให้การขยายตัวของเศรษฐกิจไทยปี หกแปด เนี่ยโตได้ไม่ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่แบงก์ชาติเคยประเมินไว้ในการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ครั้งที่ผ่านมาส่วนการประชุมครั้งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สามสิบ เมษายนนี้จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยไหมก็ยังไม่สามารถระบุได้ค่ะ
ตอนนี้แน่นอนผลที่มาเนี่ยยังไง จี ดี พี ต้องปรับลดลงแน่นอนนะครับ แต่ว่าส่วนที่ปรับลดลงเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหน ผลเนี่ยอย่างที่ได้บอกว่าความชัดเจนของตัว tariff เนี่ยจะมาในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องขอรอดูเรื่องของ เอ่อตัวพัฒนาการนะครับ แล้วก็ดูแล้วก็แล้วในรอบนี้ก็จะทำนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าไป แต่ต้องเรียนไปยังไงเนี่ยช็อคที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปเป็นช็อคที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นช็อคที่ค่อนข้าง target แล้วก็ specific ไปกับ sector ที่ส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้เดี๋ยวเรานำเข้ามาแล้วก็แต่แน่นอนเศรษฐกิจเนี่ยได้รับช็อคที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
ระหว่างที่ยังรอการเจรจานโยบายภาษีของทรัมป์กันอยู่นะคะ ความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นก็ผันผวนเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูกันทั้งหมดใน Market Update ค่ะ
Market Update นะครับ เช็คกันที่ฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนเลยในส่วนของดาวโจนส์ครับ ยังคงร่วงต่อแล้วก็ร่วงลงแรงติดต่อกันเป็นวันที่ สาม วันทำการแล้วนะครับ ดาวโจนส์ลงไป ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมาได้นิดหน่อย เจ็ด จุดนะครับ แล้วก็ NASDAQ ย่อลงในกรอบนะครับ ลงไป ยี่สิบจุดหนึ่ หนึ่งเจ็ด ยี่สิบจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับสำหรับฝั่งของ NASDAQ นะครับหลักๆภาพของตลาดหุ้นสหรัฐเป็นการปรับย่อลงจากหุ้นตัวใหญ่ๆที่ฉุดตลาดนะครับอย่างหุ้น UnitedHealth ดิ่งลงไปถึง ยี่สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้น UnitedHealth เนี่ยถือเป็นบริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐเลยนะครับนักลงทุนจับตาผลการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นครับขณะที่หุ้น NVIDIA ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐร่วงลงไปถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนยังจับตาทิศทางดอกเบี้ยของฝั่งเฟดนะครับหลังจากที่ทรัมป์ขู่ปลด ประธานเฟดก็คือนายเจอโรมพาเวลนะฮะออกจากตำแหน่งเพราะว่า ทำนโยบายการเงินที่ขัดแย้งกับภาพของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็เดี๋ยวจับตาความขัดแย้งเรื่องนี้ต่อครับมีผลต่อภาพของการลงทุนในตลาดทุนโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐนะครับแต่ฝั่งของยุโรปครับประเด็นเรื่องของ อี ซี บี ชัดเจนแล้วว่ามีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับทำให้ฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนย่ออยู่ในกรอบนะครับไม่ได้มีการปรับลงบวกขึ้นได้ ศูนย์จุดศูนย์หก จุดนะครับขณะที่ ดัค เยอรมนีย่อลงไป หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งหก จุด ซี ซี สี่สิบฝรั่งเศสลงไป สี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับหลังจาก อี ซี บี ปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามคาดนะครับนับว่าเป็นการลงเป็นครั้งที่เจ็ดในรอบหนึ่งปีสู่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของยุโรปนะครับและตลาดยังมีการปรับลดการคาดการณ์ผลกำไรของบริษัทในยุโรปลงจากผลกระทบเรื่องภาษีการค้าระหว่างประเทศจากสหรัฐครับ น้ำมันกันบ้างครับปัจจัยบวกจากการที่สหรัฐแล้วก็ยุโรปที่มีข่าวว่าบรรลุข้อตกลงการค้านะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของน้ำมันปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกขึ้นมาสองเหรียญยี่สิบเอ็ดเซนต์ส่วน Brent บวกขึ้นมาสองเหรียญสิบเอ็ดเซนต์นะครับฝั่งดูไบบวกมาเหรียญห้าสิบสี่เซนต์นะครับประกอบกับข่าว โอเปก ที่ปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันเพิ่มเติมก็ดันให้ราคาน้ำมันนะครับขยับปรับตัวขึ้นหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่แล้วก็กระทบกับการส่งออกน้ำมันของอิหร่านและถ้าสหรัฐบรรลุข้อตกลงการค้ากับ อี ยู ได้ก็จะหนุนความต้องการการใช้น้ำมันให้ฟื้นตัวด้วยนะครับแต่ภาพของตลาดน้ำมันนิวยอร์กจะปิดทำการในวันศุกร์นี้เนื่องในวัน Good Friday ครับ ขยับไปดูกันที่ราคาทองคำกันบ้างครับในส่วนของ โคเม็กซ์ เองครับปรับย่อลงไป สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ด้วยกันนะครับภาพของ โคเม็กซ์ เป็นการปรับย่อลงเพราะว่ามีแรงขายทำกำไรออกมานะครับก็เลยทำให้ราคาทองในตลาดโลกปรับย่อลงไปหลังจากที่ไปแตะระดับนิวไฮสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันพุธแล้วพอมาวันพฤหัสก็เจอแรงขายทำไรออกมานะครับหลังจากไปทะลุ ที่ระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับตลาดยังรอลุ้นการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งทรัมป์มองว่ามีความคืบหน้าครั้งใหญ่หลังจากที่ได้มีการผ่อนผันการเรียกเก็บภาษี เก้าสิบ วันก็ทำให้นักลงทุนลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลงนะครับ ทีนี้ขยับมาดูทองในประเทศนะครับซึ่งอิงกับ Gold Spot ราคาล่วงหน้าทองคำเนี่ยนะครับภาพรวมทองเช้าวันนี้บวกขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับทองคำแท่งขาวที่บาทละ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณ ห้าหมื่นสามพั พันสองร้อยห้าสิบ บาท นับดูวันทำการ สองสาม วันให้หลังเนี่ยนะฮะตั้งแต่เมื่อวันพุธนั้นบวกขึ้นมา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พอมาวันพฤหัสก็คือเมื่อวานนี้นะครับบวกขึ้นมาได้ สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำเช้าวันนี้บวกขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำรวมๆแล้วเฉพาะ สาม วันที่ผ่านมานะครับทองบวกขึ้นมาต่อบาททองคำถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยก็เป็นการปรับขึ้นร้อนแรงตามทิศทางราคาตลาดโลกแต่ยังถือว่ามีความผันผวนนะครับเพราะว่าทองโดยเฉพาะต่างประเทศ Gold Spot เองมีการปรับย่อลงในทิศทางผันผวนลงแล้วเนี่ยนะฮะก็ทำให้ภาพรวมของราคาทองคำในประเทศต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับทีนี้มาดูฝั่งของ ค่าเงินกันบ้างครับเปิดมาเช้านี้ถือว่าอ่อนค่าลงเล็กน้อยตามทิศทางของภาพของดอลลาร์ด้วยนะครับในส่วนของเงินบาทเปิดมา สามสิบสามบาทสามสิบหก สตางค์แต่จริงๆระดับ สามสิบสาม บาทกว่าเนี่ยจริงๆในช่วง สองสาม วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยไปแตะระดับแข็งค่าสุดในรอบหลายเดือนเลยนะฮะค่าเงินบาทก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงผันผวนนะครับถึงแม้ว่าจะอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าก็ตามนะครับตลาดยังรอลุ้นถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลังจากมีแรงกดดันนะครับแล้วก็ภาพของบอนด์ยิลด์สหรัฐสิบปีอาจจะทยอยสูงได้แล้วก็มีการขายทำกำไรของผู้เล่นในตลาดบางส่วนด้วยนะครับจับตาเรื่องของค่าเงินอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันส่วนภาพรวมของหุ้นเอเชียกันบ้างครับ เช้านี้หุ้นเอเชียในส่วนของนิกเกอินะครับบวกขึ้นมาได้ สองร้อยห้าจุดหกเก้า จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกมา ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากภาพของนิกเกอิที่บวกแล้วนะครับภาพรวมของตลาดเอเชียเช้าวันนี้ก็ยืนได้ในแดนบวกซะส่วนใหญ่นะครับมีทั้ง Straits Times KOSPI แล้วก็ฮั่งเส็งมีเซี่ยงไฮ้ที่ปรับย่อลงแต่ก็เป็นการปรับย่อลงในกรอบนะครับทีนี้ดูปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันครับฝั่งของปัจจัยบวกครับ อี ซี บี ที่หั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด โอเปก ที่เตรียมปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันก็ทำให้อุปทานน้ำมันย่อลงแล้วก็ดันให้ราคาน้ำมันขยับปรับขึ้นไหนๆจะมีแรงเรื่องของสหรัฐที่บรรลุดีลการค้ากับฝั่ง อี ยู ก็เป็นภาพบวกต่อเศรษฐกิจแล้วก็น้ำมันด้วยแต่ปัจจัยลบครับดาวโจนส์ที่ปิดร่วงลงแล้วก็ทรัมป์ที่คาดว่า ประเด็นเรื่องของภาษีของทรัมป์ที่แบงก์ชาติคาดว่าน่าจะกด จี ดี พี ไทยให้หลุดเป้า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หุ้นไทยที่ตอนนี้ดูเหมือนจะขาดปัจจัยบวกเข้ามาเติมหนึ่งปัจจัยบวกน่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มแบงก์เนี่ยแหละครับที่ผลประกอบการออกมาก็ดูทิศทางถ้า มองภาพแล้วน่าจะไปได้ดีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอดูการประกาศเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าดูเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นมาได้ สองจุดสามแปด จุดด้วยกันนะครับด้วยมูลค่าการซื้อขายเบาบางครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าล้านเข้าใจว่านักลงทุนหยุดสงกรานต์ยังไม่ได้เทรดกันแบบเต็มที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูห้าอันดับเนี่ยกลุ่มแบงค์ทั้งนั้นเลยนะฮะดูมูลค่าการซื้อขายกันก่อนครับต่างชาติขายสุทธิไปสองร้อยกว่าล้านบัญชีโบรกเกอร์ขายสุทธิแล้วก็เป็นฝั่งกองทุนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนะครับถึงเจ็ดร้อยกว่าล้านในขณะที่ program trading ครับเป็นภาพของการขายสุทธิไป หนึ่งพั หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าเจ็ด ล้านนะครับขณะที่ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับสี่อันดับเนี่ยเป็นแบงค์ทั้งนั้นเลยนะครับในส่วนของ K-Bank นะครับ K-Bank ส่วนหนึ่งคือขึ้น เอ็กซ์ ดี ด้วยทำให้ราคาย่อลงมา สามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับขณะที่ BBL มีแรงซื้อดักเรื่องของปันผลบวกขึ้นมา ห้า บาทต่อหุ้นแล้วก็ผลการงานประกาศออกมาค่อนข้างสวยนะครับส่วน เอส ซี บี เค ที บี ถึงแม้ว่าขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็ยังบวกได้นะครับ เอส ซี บี บวกขึ้นมา สองบาทห้าสิบ สตางค์ เค ที บี บวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์แล้วก็ เอ โอ ที ย่อลงไป ห้าสิบ สตางค์นี่คือภาพรวมของตลาดเมื่อวานครับ
ไปดูการประกาศผลประกอบการของกลุ่มแบงค์ที่เริ่มออกมาแล้วนะคะ เริ่มจาก BBL กันก่อนเลยนะคะ แบงก์กรุงเทพค่ะ ประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปีนี้ ออกมามีกำไรสุทธินะคะ มีกำไรก่อนค่ะ กำไร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะคะ สิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันปีก่อน ส่วนใหญ่มาจากรายได้ดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ล้านบาท แล้วก็บอกด้วยว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีนี้ยังเผชิญกับความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าของสหรัฐ ความผันผวนของราคาพลังงานจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ และหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงกระทบกำลังซื้อประชาชน และความเชื่อมั่นเอกชนด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มทิสโก้นะคะกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ลดลง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะก็สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงเปราะบาง เพิ่มการตั้งสำรองหนี้เผื่อสงสัยจะสูญมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อเฉลี่ย โดยบอกว่ายอดขายรถยนต์ใหม่ในไตรมาสแรกเนี่ยลดลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่งผลให้ปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถใหม่ยาก และประเมินนะคะว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโตเพียง หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับผลการเจรจาต่อรองอัตราภาษีกับสหรัฐ และผลกระทบข้างเคียงในภูมิภาคค่ะ
ส่วนภาพรวมตลาดทิศทางวันนี้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้คุยกับทางคุณรัฐศักดิ์พิริยะอนนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.กสิกรไทยนะครับสวัสดีครับคุณรัฐศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเห็นผลประกอบการของกลุ่มแบงค์ที่ทยอยออกมาบางส่วนแล้วประเมินทิศทางภาพรวมของทั้งอุตสาหกรรมยังไงรวมถึงบรรดาบริษัทจดทะเบียนไตรมาสหนึ่งทิศทางบ้านเราผลการงานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับกลุ่มธนาคารนะครับที่มีการ ประกาศผลประกอบการออกมานะครับเริ่มจากทาง ทิสโก้ นะครับก็รายงานกำไรมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านนะครับก็ลดลง
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ คิว คิว ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะแม้ว่าภาพ ผลประกอบการจะลดลงทั้ง คิว คิว year on year แต่ว่าลดลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผลประกอบการที่ออกมาก็ถือว่า
ครับ
in line กับที่เรามองนะครับแต่ว่าถ้าดูไส้ในเนี่ยต้องบอกว่า outlook เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับตัว ทิสโก้ นะเพราะว่าภาพรวมของตัวสินเชื่อหรือ loan growth เนี่ยเป็นภาพของการหดตัวลงตัว นิม นะครับ Net Interest Margin ก็ลดลงแล้วก็การตั้งสำรองตัว อี ซี แอล ตัว provision เนี่ยสำหรับตัวหนี้เสียเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มีเพียงแค่ตัวตัวเลขที่เป็นรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยตัว non เอ็น ไอ ไอ เนี่ยที่ออกมาดีกว่าคาดช่วย offset ช่วยชดเชยกันไปนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่มันไม่ค่อยนิ่งนะมันผันผวนขึ้นขึ้นลงลงนะดังนั้นเนี่ยถ้าไปดูที่เป็น core จากตัวการปล่อยสินเชื่อต่างๆเนี่ยยังเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม้ว่างบออกมา in line แต่ว่าดู outlook เนี่ยค่อนข้างท้าทายนะก็แล้วก็ดูตามภาพ outlook ของเศรษฐกิจนะครับตัวทรัมป์ tariff เข้ามาตัวเศรษฐกิจไทยดูมีภาพชะลอตัวลงแล้วก็ทิศทางตัวดอกเบี้ยก็เป็นขาลงด้วยตัวกลุ่มธนาคารก็ก็อาจจะ outlook ดูมีมี challenging ดูมีความท้าทายมากขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งตัว BBL นะที่รายงานมาประมาณเอ่อหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันกว่าล้านนะครับที่ที่ประกาศออกมาก็ ดูงบดู bottom line เนี่ยอาจจะดูดีนะครับเติบโต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าที่เรามองไว้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเหมือนกันครับก็คือหลักๆเนี่ยตัว BBL เนี่ยที่กำไรดีกว่าคาดที่โตขึ้นมาเพราะว่ามี book ตัวกำไรจากเงินลงทุนเนี่ยประมาณเกือบ สามพัน ล้านนะครับแต่ว่าถ้าไปดูตัว core เนี่ยนะครับอย่างตัวพวก นิมนะครับนิมของธนาคารเนี่ยก็ลดลงแล้วก็การตั้งสำรองเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นตามตัว
ครับ อืม
เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียเนี่ยที่ที่มันมีเทรนด์เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่สองตัวนี้นะครับแต่ว่า outlook ของทางกลุ่มธนาคารอย่างที่เรียนครับว่าภาพ ของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันก็จะล้อไปกับตัวภาพรวมของเศรษฐกิจถ้าเกิดเศรษฐกิจมันดูมีทิศทางชะลอดู
ครับ
soft ลงแล้วก็ทิศทางดอกเบี้ยนโยบายอาจจะเป็นภาพการลดลงเนี่ยกลุ่มธนาคารผลประกอบการ outlook ก็อาจจะดูเป็นภาพการ ทยอย soft ลงลดลงได้นะครับ
ฮะ
ค่ะก็ต้องรอดูปลายเดือนด้วยกนงประชุมนะคะ
อ่ะถ้า ครับ ใช่ฮะ ถ้าถ้าฟังแบบนี้แล้วคุณรัฐศักดิ์พยายามแนะนำว่าถ้ามองภาพเศรษฐกิจไม่ดีกลุ่มแบงค์แนะนำให้เลี่ยงถูกต้องไหมฮะ <chuckles>
เอ่อถ้าปรับลงมาเยอะๆนะครับผมคิดว่า
ครับ อืม
ตัว dividend yield เนี่ยที่มันให้ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับหลายตัวในกลุ่มธนาคารเนี่ยอาจจะเป็นเป็นเป็นปัจจัยที่ช่วยยันช่วยหนุนเอาไว้ไม่ไม่ให้หุ้นมันปรับตัวลดลงไปแรง
ครับ ครับ อืม
แล้วถามว่าผลประกอบการมันจะลงไปเยอะไหมตามภาพเศรษฐกิจหรือตัวทิศทางนโยบายดอกเบี้ยนโยบายที่มันลงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะ downside จากเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็เรื่องตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอาจจะ อาจจะมีแต่ว่าจะไม่ได้มากจนแบบน่ากลัวนะดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าลดราคาหุ้นถอยลงมาเยอะเนี่ยก็ก็อาจจะแนะนำทยอยสะสมได้แต่ว่าภาพสั้นๆเรื่องงบเรื่อง
อืม ครับ ครับ
outlook เศรษฐกิจเรื่องทิศทางนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเป็นตัวกดดันนะครับดังนั้นวันนี้ถึงถึงไปสัปดาห์หน้าเนี่ยมันอาจจะเกิด sector rotation นะครับเพราะว่ากลุ่มเอ่อ
อืม
global play กลุ่ม energy เนี่ยวันสองวันนี้อาจจะ outperform ขึ้นมากลุ่ม domestic domestic play อย่างกลุ่มธนาคารก็อาจจะ มีมีภาพของการ underperform ลงมาได้นะครับ
ครับอ่า
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณรัฐศักดิ์ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณรัฐศักดิ์พิริยะอนนท์นะครับจากทางบล.กสิกรไทยนะครับก็ต้องติดตามโดยเฉพาะราคา
ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มแบงค์นะครับถ้า valuation ย่อลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าลงทุนเหมือนกัน
อาจจะหมุนไปกลุ่มอื่นด้วยได้ด้วยนะคะช่วงเวลานี้เราไปดูกองทุนรวม
ครับ
Thai ESGX กันหน่อยนะคะ Thailand อี เอส จี Extra Fund ค่ะที่เปิดโอกาสให้กับผู้สนใจลงทุนในธุรกิจยั่งยืนแล้วก็ต้องการสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มขึ้นในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะสำหรับกองทุน Thai ESGX จะเน้นลงทุนในหุ้นและสินทรัพย์ด้านความยั่งยืนภายในประเทศค่ะโดยมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมเพื่อลงทุนช่วง สอง เดือนนี้เท่านั้นเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายน หกแปด สิทธิประโยชน์ทางภาษีของ Thai ESGX ปี หกแปด นี้จะแบ่งออกเป็น สอง วงเงินใหม่ค่ะรับสิทธิ์ลดหย่อนแยกกันนะคะโดยไม่รวมกับกองทุนการออมเพื่อเกษียณอื่นๆด้วยมีทั้งเงินลดหย่อนสำหรับเงินลงทุนใหม่สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทส่วนที่สองค่ะสำหรับผู้ที่สับเปลี่ยนจากหน่วยลงทุน แอล ที เอฟ เดิมทั้งหมดลดหย่อนสูงสุดได้ ห้าแสน บาทภายใน ห้า ปีเริ่มตั้งแต่ปี หกแปด ถึงปี เจ็ดสอง เงื่อนไขก็คือปีแรกเนี่ยลดหย่อนสูงสุดได้ สามแสน บาทและปีถัดไปสูงสุดปีละ ห้าหมื่น บาทนะคะและเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ถือกองทุนรวม แอล ที เอฟ แล้วต้องการสับเปลี่ยนเป็นกองทุนรวม Thai ESGX เพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจะมีทั้งการคงจำนวนหน่วย แอล ที เอฟ จนกว่าจะถึงวันที่สับเปลี่ยนค่ะก็คือถือให้ครบก่อนนะแล้วก็การสับเปลี่ยนหน่วย แอล ที เอฟ จากทุกกองทุนทุกบลจ.ต้องสับมาให้ครบถ้วนค่ะมายัง Thai ESGX การสับเปลี่ยนทำภายในกรอบเวลาที่รัฐกำหนดนะคะคือตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนนี้และเป็นการถือครองเงินลงทุนทั้งหมดอย่างน้อย ห้า ปีนับแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่แจ้งสับเปลี่ยนหน่วย แอล ที เอฟ ก็ต้องทราบเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้แล้วก็ทำให้ถูกต้องด้วยนะคะเพื่อจะได้รับสิทธิประโยชน์ครบถ้วนค่ะก่อนลงทุน Thai อี เอส จี ต้องมั่นใจนะคะว่าสำหรับ Thai ESGX เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าสามารถลงทุนยาวได้อย่างน้อย ห้า ปี แล้วถ้ายังอยากได้วงเงินลดหย่อนภาษีเพิ่มเพื่อวางแผนประหยัดภาษีมากขึ้นก็ถือว่าเข้าข่ายนี้ค่ะถ้าเราเห็นโอกาสโยกย้ายเงินลงทุน แอล ที เอฟ มายัง Thai ESGX ที่มีนโยบายเน้นลงทุนในหุ้น อี เอส จี โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มผลตอบแทนหรือลดความเสี่ยงก็เหมาะด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Thai ESGX เป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากลงทุนในสินทรัพย์เพื่อความยั่งยืนโดยประเภทสินทรัพย์ที่ Thai ESGX ต้องลงทุนในสัดส่วนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของ เอ็น เอ วี นั้นจะประกอบไปด้วยหุ้นกลุ่มความยั่งยืนในเซ็ตแล้วก็ เอ็ม เอ ไอ นะคะไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบห้าของ เอ็น เอ วี มีตราสารหนี้ในกลุ่มความยั่งยืนโทเค็นดิจิทัลเพื่อส่งเสริมความยั่งยืนค่ะดังนั้นใครที่อยากวางแผนประหยัดภาษีเพิ่มหรือว่าใครที่มี แอล ที เอฟ เดิมอยู่แล้วนี่คือโอกาสที่ดีในการสับเปลี่ยนนะคะเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมพร้อมๆกับการสร้างผลตอบแทนควบคู่ไปกับความยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับในโอกาสครบรอบการงาน ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ดำเนินโครงการ ห้าสิบ ปีตลาดหลักทรัพย์ชวนทำความดีเพื่อสังคมครับโดยมีการขอเชิญชวนทุกท่านนะครับในการร่วมกิจกรรมโครงการธรรมะทำดีครั้งที่หนึ่งได้รับฟังการบรรยายธรรมะนะครับจากพระพรหมพัชรยานมุนีพระอาจารย์ชยสาโรหัวข้อธรรมมักใหญ่ใฝ่สูงส่งเสริมตามแนวทางธรรมาภิบาลหรือ Good Governance นะครับมีกิจกรรมทำดีร่วมอุดหนุนสินค้าจากวิสาหกิจเพื่อสังคมโครงการธรรมะทำดีจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับที่อาคารตลาดหลักทรัพย์ลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ คิว อาร์ Code ที่แสดงหน้าจอได้เลยนะครับหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูทางการบินไทยกันหน่อยนะคะที่วันนี้จะเลือกบอร์ดใหม่ด้วยนะคะแล้วก็เตรียมที่จะออกจากแผนฟื้นฟูด้วยดูความคืบหน้าช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ก่อนไปดูเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นการบินไทยกันนะคะมาดูความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีสตงถล่มกันหน่อยนะคะตึกที่กำลังสร้างเนี่ยค่ะทางนายกบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบสาเหตุนะคะของการถล่มของอาคารสตงจากเหตุแผ่นดินไหวไม่ได้มีการปล่อยมือแน่นอนตามติดนะคะสั่งการให้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดและจะประชุมร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องในวันนี้ส่วนปภ.จะเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ประสบภัยในอาคารวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลได้พูดถึงคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงการก่อสร้างว่าได้มารายงานนะคะพอจะทราบหนึ่งในสาเหตุที่ตรงกับที่ทางศาสตราจารย์กิตติคุณดรวรศักดิ์กนกนุกุลชัยตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าปล่องลิฟต์เนี่ยไม่สมมาตรสามารถใช้ข้อมูลวิเคราะห์คำนวณหาสาเหตุแล้วก็ต้องคำนวณแบบเชิงลึกเพื่อหาสาเหตุให้มั่นใจต่อไปนะคะโดยตึกสตงมีมูลค่าก่อสร้างกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี และเป็นคดีพิเศษที่ ดี เอส ไอ กำลังสืบสวนโดยโฟกัสไปทางเรื่องการว่าจ้างนอมินีคนไทยเข้าไปถือครองหุ้นแทนทุนจีนสาเหตุที่ทำให้ตึกถล่มไม่ว่าจะเป็นมาตรการเหล็กและประเด็นปลอมลายเซ็นวิศวกรคุมงานก่อสร้างด้วยนะคะก็สอบสวนไปที่วิศวกรผู้ออกแบบก่อสร้างอาคารยังเป็นสิ่งที่ตามกันต่อเลยนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับเรื่องของการบินไทยกันบ้างนะครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับมีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นวันนี้ซึ่งจัดขึ้นนะครับตามข้อกำหนดของแผนฟื้นฟูกิจการครับโดยจะมีการแต่งตั้งกรรมการหรือบอร์ดชุดใหม่นะครับเพื่อเข้ามาบริหารนโยบายของบริษัทหลังจากออกจากการฟื้นฟูกิจการนั่นเองนะฮะ โดยเสนอรายชื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยรับรองกำหนดจำนวนนะครับว่าจะมี สิบเอ็ด รายหรือ สิบสอง รายนะครับ ขณะเดียวกันสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำกัดหรือสอกฟผ.ซึ่งแปลงหนี้เป็นทุนและถือหุ้นการบินไทย หกจุดหก สามเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเคลื่อนไหวครับชักจูงให้สมาชิกสหกรณ์หน่วยงานต่างๆที่ถือหุ้นการบินไทยร่วมประชุมต้องโหวตรับเพื่อให้การบินไทยเดินหน้าต่อได้จริงนะครับกรรมการสองท่านก็คือตัวแทนสหกรณ์ออมทรัพย์คุณชาติชายโรจนรัตนางกูลแล้วก็คุณชายเอี่ยมสิริ ซี อี โอ คนปัจจุบันครับ ส่วนทั้งคุณชันศิลป์ตรีนุชกรนะครับกรรมการและผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนก็บอกว่าการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่เกิดโควิด สิบเก้า ได้รับความร่วมมือแล้วก็กำลังใจจากทุกฝ่ายทั้งพนักงานผู้บริหารแผนเจ้าหนี้แล้วก็หน่วยงานต่างๆจนการบินไทยพลิกฟื้นกลับมามีกำไรครับ
พอออกจากแผนฟื้นฟูเสร็จปั๊บบริษัทการบินไทยก็จะมีการประชุมกรรมการนะครับแล้วก็ดำเนินธุรกิจโดยทุกอย่างเนี่ยจะโอนมาอยู่ที่ จะโอนมาอยู่ที่ กรรมการแหละนะครับที่เป็นตัวแทนผู้ถือหุ้นบริหารกิจการต่อไป ผู้บริหารแผนกรรมการเจ้าหนี้ก็จะหยุดการปฏิบัติงาน นะครับทรัพย์สินต่างๆก็ไปอยู่ที่ บริษัทไปอยู่ที่กรรมการบริษัทแหละ
ทางคุณชันศิลป์ก็ยืนยันครับว่าตอนนี้การบินไทยฟื้นแล้วมีส่วนสำคัญในการนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยมากกว่า สิบสองถึงสิบห้า ล้านคนนะครับมีส่วนช่วยทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตขณะที่ธุรกิจคาร์โก้เองก็สร้างมูลค่าหลักพันล้านบาทต่อเดือน ซึ่งการบินไทยมีคลังสินค้าขณะที่ธุรกิจขนส่งทางอากาศก็มีการขยายตัวแล้วก็มีการปรับปรุงเครื่องบินที่มีอยู่เดิมด้วยนะฮะจัดหาเครื่องบินใหม่เสริมฝูงบิน โดยมีการเน้นเส้นทางบินที่ยังสามารถที่จะแข่งขันได้นะครับนอกจากนี้ยังพิจารณาโอกาสธุรกิจซ่อมบำรุงอากาศยานหรือ เอ็ม อาร์ โอ ทั้งสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิและกำลังพิจารณาที่สนามบินอู่ตะเภาอีกด้วยนะครับการบินไทยมีรายได้เฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองแสนล้านบาทต่อปี ปี หกเจ็ด มีกำไร สองหมื่น ล้านบาทนะครับแต่นี้มองได้ว่าในอนาคตจำนวนเครื่องบินที่เหมาะสมสำหรับการบินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ลำตั้งเป้าการบินไทยเป็นสายการบินที่ติดท็อป สิบ ของโลกด้านคุณภาพและการบริการด้วยครับ
การบินไทยจะเป็นหนึ่งหรือเป็นหนึ่งในสิบในเรื่องของสายการบินที่บริการยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นบริษัทสายการบินที่น่ามาบินด้วยอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งในสิบ top สิบน่ะนะครับนะครับในโลกนี้มีตั้งยี่สิบเอ้ยมีตั้งเกือบสองร้อยสายการบินที่ใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบินไทยจะอยู่ประมาณนั้น แต่ไม่ได้เรื่องของจำนวน เป็นเรื่องของคุณภาพและการบริการ
วันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ